เธอจำโลโก้นี้กันได้หรือเปล่า
ตัวตึงแห่งนนทบุรี
บุกพระประแดงแล้วจ้า
เวลานึกถึง toast และขนมปังปิ้ง
ที่มาพร้อมสังขยาฉ่ำๆ บอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งร้านเด็ดที่ฉันนึกถึง แค่เห็นสังขยาที่ราดลงบนขนมปังปิ้งฉ่ำๆแบบนี้ตายไปเลยจ้า ชาวพระประแดงสมุทรปราการตามฉันมาเลยจ้า ร้านนี้คือร้านน้ำหวานมิลค์บาร์
ร้านอยู่ซอยตรงข้ามศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดง
เข้ามาไม่ไกลจากปากซอยก็จะเจอร้านเลย ร้านตกแต่งสไตล์มินิมอลมีด้วยกัน 2 ชั้น และไม่ต้องห่วงเมนูเหมือนกันหมดกับที่นนทบุรีเลยจ้า แล้วจะบอกว่าตัวขนมปังเนี่ย อบสดใหม่ส่งตรงจาก headquarter ทุกวันเลยนะ บอกเลยว่าท็อปปิ้ง number one ของฉันยกให้สังขยา ชอบทั้งคู่เลยทั้งใบเตยแล้วก็ชาไทย แล้ววันนี้แอบปันใจไปให้นมฮอกไกโดด้วย และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่อยากให้พลาดเลยนั่นก็คือ toast ขนมปังหนานุ่มฉ่ำเนยคาราเมลสุดๆ
วันนี้จัดทั้งสังขยามะพร้าวสดแล้วก็triple ช็อกโกแลตไปเลยจ้า เธอดูกันเองอดใจไหวหรือเปล่า
ใครอดใจไม่ไหวก็รีบพุ่งตัวมาเลยนะ เขาเปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 2 ทุ่ม แล้วเขาก็ยังมีขนมกับเครื่องดื่มที่สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะ อย่าลืมเย็นนี้ชวนคนที่บ้านไปนะ